วันนี้กับ ห้า อาหารที่ห้ามทานก่อนนอนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า ห้า อาหารนี้มันจะทำให้เราเนี่ยหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทกระสับกระส่ายทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะ ใครที่แบบว่าชอบทานอาหารเหล่านี้นะ มันจะทำให้เราเนี่ยเพลียในวันต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพลียสะสมนะ เพราะฉะนั้นมาเช็คกันด่วนๆเลยว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รวยจะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การรวบรวมนะคะ ห้า อาหารห้ามทานก่อนนอนนะคะ เพราะมันจะเป็นตัวสำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะคะ มาเริ่มกันเลยนะกับอาหารชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คืออาหารเผ็ดจัดนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าชอบกินส้มตำรสจัดๆมื้อค่ำชอบกินยำหรือว่าอาหารรสที่แบบว่าเผ็ดจัดมากๆอะไรอย่างนี้นะ ในช่วงมื้อค่ำก่อนนอนนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะกรดเกินในร่างกายได้นะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเรากินใกล้กับเวลานอนมากๆ กินอาหารเผ็ดจัดแบบนี้บ่อยๆเนี่ย นอกจากอาการนอนไม่หลับแล้วนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนขึ้นมาได้นะคะ ด้วยความที่มันมีกรดที่มันทนขึ้นมานะคะ ซึ่งจะทำให้มีอาการแสบร้อนกลางอกนอนไม่ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยฝากเอาไว้นะ เผ็ดจัดไม่ควรทานมื้อค่ำนะคะทุกคนและอาหารชนิดที่สองนะคะ ก็คืออาหารที่เปรี้ยวจัดนั่นเองนะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานก่อนนอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าในส่วนของอาหารรสเปรี้ยวเนี่ย มันจะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยหลั่งกรดออกมามากยิ่งขึ้นนะคะ และส่วนของเปรี้ยวเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยแล้วก็แสบร้อนกลางอก แล้วก็กรดไหลย้อนได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และมาถึงอาหารชนิดที่สามนะคะ ก็คืออาหารสุกๆดิบๆนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทานอาหารสุกๆดิบๆในมื้อก่อนนอน หรือว่ามื้อค่ำที่ใกล้กับเวลานอนนะคะ จะทำให้เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยร้ายแรงไปมากกว่านั้นก็คืออาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของท้องเสียท้องร่วงอาเจียน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทานอยู่แล้วนะ แต่ถ้าหากว่าเราอยากทานนานๆครั้งนะคะ แนะนำให้ไปทานมื้อเที่ยง อันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะ และมาถึงอาหารชนิดที่สี่นะคะ ที่ไม่ควรทานก่อนนอนนะคะ ก็คืออาหารในกลุ่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนทั้งหลายนะคะ ชากาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าคาเฟอีนจะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวตลอดเวลานะคะ ทำให้แบบว่าอาจจะหลับได้แต่หลับไม่ลึกหลับไม่มีคุณภาพนะคะ เมื่อไหร่ที่เราหลับไม่มีคุณภาพ โกรทฮอร์โมนไม่หลั่งนะคะ ไม่ได้รับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แล้วก็ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตก็ไม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิดถ้าหากว่าอยากจะดื่มให้ดื่มก่อนเที่ยงนะคะ อันนี้เนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะคะ และอาหารชนิดสุดท้ายนะคะที่ห้ามดื่มห้ามทานก่อนนอนนะคะ ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนั่นเองนะคะคนอาจจะแย้งว่าเวลาที่เราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราหลับง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้วการหลับจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นการหลับที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าหลับไม่ลึกนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราหลับไม่ลึกหลับไม่มีคุณภาพ ร่างกายก็จะได้รับการฟื้นฟูที่ไม่เต็มที่นะคะโกรทฮอร์โมนก็หลั่งน้อยลงด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้นะคะ แอลกอฮอล์อยากให้เลี่ยงนะคะ แต่ถ้ายังเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ลดปริมาณลงนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ ห้า อาหารนะที่ห้ามทานก่อนนอนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลทั้งในเรื่องของการนอนของเรานะคะ มีผลในเรื่องของโกรทฮอร์โมน มีผลในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และที่สำคัญมีผลที่จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นหรืออ่อนเพลียในวันถัดไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่การสรุปให้ว่ามันมีอาหารอะไรบ้างในที่เราห้ามทานก่อนนอนนะคะ หนึ่ง อาหารเผ็ดจัดนะคะ สอง อาหารเปรี้ยวจัด สาม อาหารสุกๆดิบๆนะคะ สี่ เครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิดเลย ชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมนะคะ และสุดท้ายอันที่ห้านะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะเหล้าเบียร์ไวน์สาโทสาเกนะคะ กลุ่มนี้หลับก็จริงแต่หลับไม่มีคุณภาพนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ